เรื่องผมกับพลอยก็ คงอย่างที่พลอยพูดนะครับ ก็ เราก็ คือเราก็เลิกกันแล้วครับก็ เป็นอย่างนี้มาได้2 เดือนแล้ว ก็คือก็ตามนั้นนะครับ
สาเหตุหลักๆคืออะไรอะคะ
พอก่อนนั้น
คือผมเองก็ ไม่สามารถที่จะมานั่งตีความได้นะครับว่า หรือบอกใครได้ว่าสาเหตุจริงๆแล้วมันคืออะไรผมเข้าใจว่าคนก็ต้องการที่จะรู้หรือต้องการที่จะทราบเพราะว่า ทางเราสองคนเนี่ยคบกันก็อยู่ต่อหน้าสื่อมาตลอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ย ผมเองต้องขอความกรุณานะครับอยากให้ทุกคนเนี่ย เคารพการตัดสินใจของเราทั้งสองคนเพราะว่า บางครั้งในสิ่งที่เรากำลังจะทำอยู่ที่เราต้องทำเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยบางครั้งเราต้องทำในเรื่องที่ยากที่สุด คือแค่นี้เราก็ยากพออยู่แล้วครับ ผมเองไม่อยากที่จะ พูดเพื่อ ให้ใครเอาไปตีความแล้วก็โยนความผิดให้ใครอะไรเงี้ยนะครับ เอาเป็นว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อ คนที่อยู่รอบตัวเราแล้วก็เพื่อเราทั้งสองคนมากกว่าเราสองคนก็ยังมีความรู้สึกดีกันอยู่คือไม่ใช่เลิกกันตัดขาดกันไปเลยนะครับคือไม่ได้ทะเลาะกันหรือโกรธกันหรือเกลียดกันแต่อย่างใด สำหรับเรื่องของ Instagram อะไรอย่างเงี้ยผมไม่อยากให้คิดไปเป็นประเด็นเรื่องใหญ่มากเอางี้ดีกว่าคือ ถ้าเกิด คือผมเองถ้าผมมัน follow เขาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรไปมากกว่าการ ผมเองก็ คือถ้าเราเลิกกับใครใช่ไหมครับเราก็คงไม่อยากจะ รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่คือการที่ไปนั่งตามดูว่าเขาทำอะไรอยู่มันก็จะเป็นอะไรที่แปลกอยู่สักหน่อยคือ
โบอดใจไม่ไหวใจไม่ได้ให้เวลาเห็นความเคลื่อนไหวของ
เราก็ไม่อยากดูใช่ไหมครับมันน่าจะเป็นเรื่องที่ธรรมชาติมากกว่านะ
เรียกว่าอยู่ในระยะที่ยัง
ใช่ไหมผมก็คิดว่าอย่าง
แต่ยังพลอยบอกว่ายังไม่ได้คุยกันเลยแล้วเหมือนแบบจะเป็นพี่น้องกันยังไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้คุยกันเลยตั้งแต่เลิกกันมา2
ทำใจไม่ได้ใช่ไหมคะพี่ต้า
เดือน
เราก็ยังไม่ได้คุยกันนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าเวลา มันจะเป็นเครื่องที่ช่วยทำให้ ทุกอย่างมันเป็นไปในทางที่มันควรจะเป็นนะครับตอนนี้เนี่ย ผมก็ต้องขอพูดตรงนี้เลยนะว่า จริงๆแล้วตัวเองก็ไม่ได้พร้อมที่จะ มาพูดกับพี่ ใจก็ไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น แต่ก็พยายามรวบรวมความกล้าแล้วก็พยายามรวบรวมสติให้ดีนะครับคือผมเองพยายามที่จะ ทำให้ดีที่สุด เพื่อพลอย ถึงแม้ว่าเรื่องมันจะจบลงแล้วอะไรเงี้ยผมก็จะทำให้ดีที่สุดเพื่อเขาเพราะผมสัญญากับเขาเอาไว้ตั้งแต่แรกครับ ก็อย่างที่พูดนะครับผมขอร้องให้ทุกคนเนี่ยเคารพการตัดสินใจของเราทั้งสองคนด้วย ถ้าเกิดเชียร์ให้เรามาดีกันอะไรเงี้ยผมก็คงต้องขอบคุณ หรือจะเชียร์ให้เราต้องเลิกกันผมก็คงต้องขอบคุณทั้งคู่แต่ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของเราทั้งสองคนนะครับมันไม่มีใครสามารถที่จะ มานั่ง พูดแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เราเป็นได้มันเป็นความรู้สึกที่ละเอียดอ่อน
จะมีทางเป็นไปได้ไหมคะที่จะคืนดีกันอะไรอย่างเงี้ยพี่
ในอนาคตนะคะ
เรื่องอนาคตมันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะเราคงต้องตอบว่าอย่างนั้นนะครับแต่ ผมก็บอกตรงนี้ว่า สิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่พยายาม เราทำดีที่สุดแล้ว แล้วอะไรที่เราทำดีที่สุดแล้วเราก็คงไม่มองกลับไปข้างหลังเพื่อที่จะนั่งเสียใจแล้วก็แก้ไขอะไรอีก
อืม
ผมไม่มองไปข้างหลังนะครับ ชีวิตคนมันเป็นอย่างนี้ครับ วันต่อไปมันก็จะผ่านมา เรื่องบางเรื่องมันก็จะจบไปแต่ชีวิตมันต้องไปต่อ มันก็ไปต่อจนถึงวันสุดท้ายของเราเรื่องของครอบครัวผมคิดว่า คืออยากจะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคิดว่าคงไม่ใช่นะเพราะว่าครอบครัวของผมก็ เขาก็
แต่ก็คือว่าไม่สามารถจะกลับคืน
ผม
คือมาได้แล้ว
return กันได้แล้วใช่ไหมพี่
ก็พูดอย่างที่พูดไม่รู้เหมือนกันมันหมายถึงอะไรอะผมเลยนะ
อืม
ตัวผมเนี่ย แล้วก็ครอบครัวผมไม่ใช่ คนที่สามารถจะตัดสินได้นะครับว่าใครเป็นคนดีหรือคนไม่ดีนะ คุณพ่อคุณแม่ผมเขารักพลอย เพราะว่าผมรักเขา
อืม
เขาก็ดีใจที่ได้เห็นผมมีความสุขกับคนที่ผมรักเขาเคารพในการตัดสินใจของผม ก็เหมือนกับสิ่งที่ผมพยายามจะขอร้องให้พี่ๆทุกคน แล้วก็ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันเคารพในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นทางที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคนด้วย อย่าไปโทษใครเลยครับ อย่าให้มันเป็นเกมของการที่ใครจะต้องมาผิดหรืออะไรเงี้ยผมไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้น
อย่างพี่พลอยบอก
พี่ต้าคะเห็นว่าพี่พลอยตามง้อพี่ต้าอยู่จริงหรือเปล่าคะ
ไม่จริงนะครับคือมันไม่ได้มีอะไรในทำนองนั้นนะครับ
แต่พลอยเขาบอกเขายังคิดถึงพี่ต้าอยู่ยังคิดถึงอยู่อะไร
เออเขายังคิดถึง
ผมเองก็คิดถึงเขาครับ แต่ ถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้ตัวเขาเองเขาก็ทราบดี
แต่มีข่าวว่าพี่ต้าใจแข็งจนถึงขนาดไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบไลน์เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่ง
มันคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ ถ้าเกิดมีใครมาง้อผมขนาดนั้นผมก็คง <laughs> ทนไม่ได้มั้ง
พี่ต้าขอชัดๆอีกทีได้ไหมคะว่าสาเหตุที่ทำให้เราแบบตัดสินใจที่จะยุติความสัมพันธ์ครั้งนี้จริงๆแล้วมันใช่เรื่องของเวลาอย่างที่พี่พลอยเคยบอกไหม
คิดว่าเรื่องของเวลาก็น่าจะบ้างนะครับ แต่ผมเองก็ไม่อยากจะพูดอ่ะคือเอางี้ดีกว่า ลองอยากให้พี่ๆลองคิดดูเข้าใจว่าสงสัยนะครับอยากให้ลองคิดดูว่า ถ้าเกิด มันเป็นพวกพี่ๆทุกคนเนี่ยที่จะต้องเลิกกับแฟนพี่เนี่ย แล้วพี่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไรเยอะไปหมดอะไรเงี้ยพี่จะมานั่งบอกคนอื่นเหรอครับว่าที่เลิกกันเนี่ยมันเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าแบบนี้เหรอเพราะว่าอย่างนั้นเหรอเพื่อเล่นเกมในการโทษกันเหรออะไรเงี้ยเพราะเพื่อที่จะเอาอะไรครับคะแนนเสียงในการ
อืมอืม
support ในการที่จะหาคนมาสนับสนุนเราเหรอเราไม่อยากทำแบบนั้นนะครับ เรารู้ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุด ที่เราจะต้องทำด้วยใช่ไหมครับมันก็แค่นี้มันก็ยากพออยู่แล้ว ผมเองไม่อยากจะไปรื้อฟื้นและไม่อยากจะไปพูดถึงมัน
อืม
ใครเป็นคนที่พูด
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเรื่องมือที่สามใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ไม่มีครับ อย่า คือถ้า <laughs> มันไม่มีครับ
ครับใครเป็นคนที่พูดกันก่อนว่าเราไปต่อไม่ไหวกันแล้วอย่างเงี้ยครับหรือว่าพูดขึ้นมาพร้อมกันหรือยังไงครับ
อืม
คือเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับคือผมเองก็คงตอบ ละเอียดขนาดนั้นไม่ได้จริงๆครับ เพราะว่า คือเราก็พูดยากครับ
แต่ดูเหมือนว่าการเลิกราครั้งนี้พี่ต้าจะ hurt กว่าฝ่ายหญิง เท่าที่ดู
มันคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับคือ ความเสียใจความเจ็บปวดหรืออะไรเงี้ยบางทีมันเอามาวัดกันไม่ได้หรอกเราจะเปรียบเทียบกันแบบนั้นมันคงไม่ถูกต้องถึงผมจะร้องไห้ผมก็คงจะไม่บอกใครครับ
พี่ต้าคะล่าสุดค่ะมีหลุดออกมาภาพกับสาวคนหนึ่งออกมาเขาบอกว่าเป็นแอร์โฮสเตสนี่คือ
มันเป็นข่าว
เป็นข่าว
อ๋อ
โฮสเตส
ผมก็มีเพื่อนเป็นแอร์โฮสเตสเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ผมตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลาที่จะไปมีใคร หรือไปตัดสินใจที่จะพิจารณาใครรับใครเข้ามาในชีวิตเพราะว่า ตอนนี้ชีวิตตัวเองต้องเอาให้รอดก่อนครับ
งงไหมครับที่มีข่าวกับสาวแอร์ทั้งที่เพิ่งเลิกกับพี่พลอยมาอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่แปลกใจครับเพราะว่าก็ เราก็ทราบกันดีครับว่าข่าวพวกนี้มันเกิดขึ้นได้เสมอ
ก็ยืนยันว่าสาวแอร์พี่นาวินต้ามีเพื่อนเป็นแอร์
ผมเองยังไม่รู้เลยนะว่าใคร
แอร์เอเชีย
แอร์เอเชีย
มีภาพ
แอร์โฮสเตสของแอร์เอเชีย
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ
แต่ไม่มีประเด็นเรื่องนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีประเด็นเรื่องนี้ครับเป็นการโปรโมทของแอร์เอเชียหรือเปล่า
โอเค
พี่ต้าคะมีอะไรอยากจะฝากบอกถึงพลอยไหมคะที่เราอาจจะยังไม่เคยได้พูดหรือเปล่า
ผมคงอยากจะบอกอะไรเขาเยอะนะครับแต่ว่า ผมคงไม่พูดตรงนี้ได้ไหม
เรารอให้พร้อมแล้วอาจจะมีการได้คุย
มีการพูดคุยอีกรอบหนึ่ง
ก็ปล่อยให้เวลาเป็นตัวตัดสินแล้วกันนะครับผม เองไม่อยากจะพูดอะไรมาก
พี่ต้าครับจะพักเรื่องรักไปเลยไหมครับเป็นรักเรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ผมคิดว่ามันคงจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือ ผมปล่อยให้มันเป็นเรื่องของธรรมชาติดีกว่า ถ้ามันจะเป็นไปเนี่ยมันก็เป็นไป แต่ถ้าถามถึงในขณะนี้เนี่ยคงไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นนะ
พี่ต้าเป็นห่วงน้องครับเพราะก่อนหน้านี้น้องมีหลายเรื่องหลายราวพี่ต้าก็คอยให้กำลังใจอยู่ข้างตลอด
แต่จะไม่มีเราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
น้องต้องอยู่คนเดียว
คือบางครั้งก็ทำให้หลาย ๆ อย่างมันเปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าบางความรู้สึกเนี่ยบางทีมันถ้าอยากจะบอกว่าการเป็นห่วงเป็นใยเสมอไม่ว่าอยู่ในฐานะไหน ผมก็เชื่อว่าความรู้สึกที่ดีเนี่ย ผมก็พยายามที่จะเก็บไว้ ในช่วงเวลาที่เราดีต่อกันเราก็มีความทรงจำที่ดีครับ แต่ในตอนนี้เนี่ย ชีวิตมันต้องดำเนินต่อไป เราก็ต้อง move on เรื่องของผมมันกับพลอยมันก็จบแล้วอะไรเงี้ยผมรู้ว่าหลายคนก็อาจจะเสียใจแต่
อืม
นั่นคือทางที่ดีที่สุดสำหรับเราแล้วจริงๆ
3 ปีที่คบกันมาถือว่า
โอเคนะ โอเคนะคะ
เสียดายไหมคะพี่ต้า
ไม่ครับ ทำดี ไม่ว่าจะ ทุกๆวินาทีที่ผมมีทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็ทำดีที่สุดแล้วครับ
โอ